ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปีคศสองพันยี่สิบ นักพนันสแตนลีย์โฮ ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการป่วยในวัย เก้าสิบแปด ปี ถือเป็นบุคคลในตำนาน พลิกผันตัวจากเด็กยากจน มาเป็นผู้นำธุรกิจด้วยทรัพย์สมบัติ ห้าแสนล้าน เรื่องราวการสร้างความมั่งคั่งของเขา ได้รับการพูดถึงจากสาธารณชนมาโดยตลอด ทั้งชีวิตของเขาได้แต่งงานมีภรรยาทั้งหมด สี่ คน และให้กำเนิดบุตรสาวบุตรชายทั้งหมด สิบเจ็ด คน เรื่องราวชีวิตของเขาเหมือนดั่งตำนาน มหัศจรรย์จนยากที่จะเลียนแบบ ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ สวัสดีครับทุกๆคน นี่คือบันทึกรักคนดัง สแตนลีย์โฮ เป็นหลานชายของเหอตง เศรษฐีคนแรกในฮ่องกงหลังเปิดท่าเรือ คุณพ่อเหอซื่อกวง เป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่งที่มีชื่อเสียงในฮ่องกง คุณแม่เซดอลฟิน ก็เกิดในตระกูลดังในฮ่องกงเช่นกัน สแตนลีย์โฮเป็นคุณชายในตระกูลที่ร่ำรวยมั่งคั่ง เขาได้เรียนในโรงเรียนที่ดีที่สุดในฮ่องกง Queen's College แต่ทว่า สแตนลีย์โฮในวัยหนุ่มนั้นเขากลับทำตัวเป็นเพย์บอย ไม่มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนหนังสือสักเท่าไหร่ เกรดผลการเรียนได้ดีเป็นเสียส่วนใหญ่ ซึ่งเขาถูกจัดอยู่ในนักเรียนที่มีผลการเรียนแย่ที่สุดในห้อง เมื่อสแตนลีย์โฮอายุได้ สิบสาม ปี มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น คุณพ่อและเพื่อนอีกสองคนซื้อขายหุ้นล้มเหลว ทำให้ครอบครัวล้มละลาย จากนั้น คุณพ่อของสแตนลีย์โฮได้หลบหนีไปยังประเทศเวียดนาม คุณแม่ได้เลี้ยงลูกหลายคนด้วยความยากลำบาก ในขณะนี้ สแตนลีย์โฮก็ได้ออกหางานทำไปทั่ว และมักจะร่อนเร่อยู่ตามถนน เพราะเขามีสำเนียงภาษาอังกฤษที่โดดเด่น สแตนลีย์โฮได้งานแรกเป็นเสมียนในบริษัทมาเก๊า ซี ไอ เอ็ม บี Trading และด้วยเหตุนี้เอง เขาจึงได้พบรักกับภรรยาคนแรกของเขา ซึ่งก็คือภรรยาร่วมสมรส ลี่วานหวา ลี่วานหวามีคุณพ่อเป็นทนายความที่มีชื่อเสียง บรรพบุรุษของเธอเคยรับข้าราชการระดับสูงในโปรตุเกส เธอเป็นบุตรสาวในครอบครัวเศรษฐีอย่างเต็มตัว นอกเหนือจากครอบครัวที่โดดเด่นแล้ว ลี่วานหวายังมีใบหน้าที่สวยสดงดงาม ตอนยังไม่แต่งงาน เธอได้ชื่อว่าเป็นสาวงามอันดับหนึ่งในมาเก๊าเลยทีเดียว และแม้จะมองเธอในวันนี้ ลี่วานหวาก็ยังคงสวยอยู่เหมือนเดิม โดยองค์ประกอบใบหน้าที่ปราณีตสมส่วน และบุคลิกสงบสุขุม เมื่อสแตนลีย์โฮได้พบกับลี่วานหวาแล้ว เขาก็ตกหลุมรักเธอ เขาตามจีบลี่วานหวา เพื่อคบหากับลี่วานหวาได้สะดวกขึ้น สแตนลีย์โฮถึงขั้นลงทุนเรียนภาษาโปรตุเกสเลยทีเดียว โดยบุคลิกที่สง่างาม และการพูดจาที่ดีของสแตนลีย์โฮนั้น ทำให้ลีวานวาก็เกิดความรู้สึกดีกับเขาด้วย หนึ่งปีให้หลัง เธอได้ทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต เธอตัดสินใจแต่งงานกับสแตนลีย์โฮ ซึ่งเขาก็ยังยากจนมาก และในปีนั้น เธอมีอายุเพียง สิบแปด ปี สแตนลีย์โฮและลีวานวา ได้แต่งงานกันในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อช่วยเหลือสามี เธอได้นำทรัพย์สมบัติของเธอออกมาช่วยสแตนลีย์โฮ หนึ่งปีให้หลังจากแต่งงานกับลีวานวา สแตนลีย์โฮก็ทำเงินได้กว่า หนึ่งล้านบาท จากนั้นก็เข้าสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ การก่อสร้างและอุตสาหกรรมอื่นๆอีกมากมาย สแตนลีย์โฮจึงกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในชุมชนธุรกิจมาเก๊า ในขณะที่ช่วยเหลือสแตนลีย์โฮอยู่นั้น ลีวานวาก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวชื่อเหอชาวอิง และบุตรชายชื่อเหอโยกวง สแตนลีย์โฮดีใจเป็นอย่างมาก และรักทนุถนอมลีวานวาเป็นอย่างดี ชะตากรรมของลีวานวาน่าสังเวชเป็นอย่างยิ่ง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เธอก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในโปรตุเกสอีกครั้ง เธอสลบหมดสตินานนับเดือน และได้สูญเสียความทรงจำส่วนใหญ่ไป สุขภาพนับวันก็ยิ่งแย่ลงขึ้นทุกที ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เหอโหย่วกวงลูกชายคนโตของเธอ และลูกสะใภ้ซูกิ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างเดินทางกลับอพาร์ตเมนต์ในโปรตุเกส ซึ่งทำให้เสียชีวิตทั้งคู่ เธอเสียใจจนล้มป่วยลง และลูกสาวคนโตของเธอ เหอชาวอิง เพราะการเสียชีวิตของพี่ชาย อีกทั้งคุณแม่ก็ล้มป่วยหนัก ก็หย่าร้างกับสามีเซียวปายเฉิงที่คุณพ่อสแตนลีย์โฮเป็นคนแนะนำให้อีก การถูกกระทบกระเทือนจิตใจอย่างหนักนี้ ทำให้เธอเกิดอาการวิกลจริต มองเห็นลูกๆที่ต้องเผชิญชะตากรรมที่โหดร้ายนี้ คนเป็นพ่ออย่างสแตนลีย์โฮก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการเสียชีวิตของเหอโยกวง ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจเป็นอย่างยิ่ง เขาฝึกฝนเหอโยกวง พอตั้งใจจะให้เขาเป็นผู้สืบทอดธุรกิจต่อ ใครจะรู้ว่า คนผมขาวต้องส่งคนผมดำกลับไปก่อน ลีหวานหวาป่วยติดเตียง สแตนลีย์โฮคิดว่าอาการป่วยของเธอคงไม่มีวันจะดีขึ้นได้ แต่เขากลับทำเรื่องที่ทำให้ลีหวานหวาเสียใจและหมดหวังเป็นอย่างยิ่ง เขาได้ตัดสินใจแต่งงานกับภรรยาใหม่อีกคน เกี่ยวกับการตัดสินใจแต่งงานกับภรรยาอีกคน สแตนลีย์โฮไม่เคยคิดล้อเล่น เขาที่รักในการเต้นรำ ได้รู้จักกับหลานชงอิงอายุ สิบสี่ ปีที่งานเต้นรำ สแตนลีย์โฮยังได้บอกกับลีวานวาเกี่ยวกับความคิดที่เขาต้องการจะแต่งงานอีกครั้ง เขาหวังว่าลีวานวาจะยอมตกลง เมื่อได้ยินสแตนลีย์โฮพูดอย่างนี้ ทำให้ลีวานวาหัวใจสลาย เธอรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องยอมตกลงคำขอร้องของสแตนลีย์โฮทั้งน้ำตา ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สแตนลีย์โฮได้แต่งงานกับหลานชงอิงที่มีอายุ สิบสี่ ปี ดังนั้นเธอจึงกลายเป็นภรรยาคนที่สองของเขา ซึ่งในตอนนั้นเขาอายุ สามสิบหก ปี แต่ทว่า หลังจากที่เขาได้แต่งงานกับหลานชงอิงแล้วนั้น สแตนลีย์โฮกลับไม่ได้มีการแถลงการเรื่องความสัมพันธ์ของเขาและหลานชงอิงต่อสาธารณชน จนกระทั่ง สิบ ปีให้หลังของการแต่งงาน สแตนลีย์โฮถึงได้เปิดเผยความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ แต่ถึงกระนั้น หลานชงอิงก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวสี่คน และบุตรชายอีกหนึ่งคนให้กับเขา โดยเฉพาะการให้กำเนิดลูกสาวคนโตอย่างเหอชาวชง ทำให้สแตนลีย์โฮได้มีความรู้สึกว่า ลูกสาวคนนี้คือดาวนำโชคของเขา เพราะว่าในปีที่เธอได้ถือกำเนิด สแตนลีย์โฮและผองเพื่อนได้คว้าบัตรพนันมาเก๊ามาได้สำเร็จ มีสิทธิ์ในแฟรนไชส์การพนันในมาเก๊านานถึง ห้าสิบ ปี ความมั่งคั่งของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลานี้ ลูกสาวคนโตเหอชาวชง ถือว่าเป็นลูกสาวที่มีความสามารถโดดเด่นที่สุดของสแตนลีย์โฮ เธอรับช่วงต่อบริษัทย่อยตั้งแต่ต้น เมื่อเธออายุได้ สามสิบสาม ปี ก็ได้เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการซินเต๋อ ในปีคศสองพันสิบสอง เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในฮ่องกง และในปีคศสองพันสิบห้า เธอก็กลายเป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดในฮ่องกงอีกครั้ง เพื่อการรับช่วงต่อธุรกิจของตระกูล สแตนลีย์โฮก็ได้ตัดสินใจแต่งงานใหม่อีกครั้ง ตอนนี้เขาได้พบรักกับพยาบาลส่วนตัว เธอชื่อว่าเฉินหว่านเจิน และได้เปิดเผยความสัมพันธ์กับเฉินหว่านเจินในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ดังนั้นเฉินหว่านเจินจึงได้กลายเป็นภรรยาคนที่สามของเขา เฉินหว่านเจินให้กำเนิดลูกสาวสองคน และลูกชายอีกหนึ่งคนให้กับเขา อย่างไรก็ตาม การแต่งงานใหม่ของสแตนลีย์โฮ ก็ไม่ได้จบลงเพราะเฉินหว่านเจิน หนึ่งปีให้หลัง จากที่เฉินหว่านเจินได้กลายเป็นภรรยาคนที่สามของสแตนลีย์โฮอย่างเป็นทางการนั้น สแตนลีย์โฮก็ได้พบรักอีกครั้งกับเหลียงอันชี ซึ่งอายุน้อยกว่าเขา สามสิบเก้า ปี ที่งานเต้นรำส่วนตัวที่จัดขึ้นโดยพี่ชายคนที่สามของเขา ทักษะการเต้นรำของเหลียงอันชีนั้นยอดเยี่ยมมาก ทำให้สแตนลีย์โฮถูกใจเธอเป็นอย่างมาก หลังจากเต้นรำกับเหลียงอันชีแล้วนั้น เพียงแค่มีงานเต้นรำ สแตนลีย์โฮขอให้เธอเป็นคู่เต้นรำของเขาเสมอ สิ่งที่ทำให้เหลียงอันชีคาดไม่ถึงก็คือ จู่ๆ วันหนึ่งสแตนลีย์โฮก็พูดกับเธอว่า ผมชอบคุณ คุณจะโอเคไหม เหลียงอันชีก็รู้ได้ทันทีว่า สแตนลีย์โฮต้องการให้เธอมาเป็นภรรยาคนที่สี่ของเขา เหลียงอันชีไม่ได้ตอบตกลงเขาโดยตรง แต่เธอกลับบอกเขาว่า หวังว่าเขาจะให้เวลาเธอสองวันในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ สองวันให้หลัง สแตนลีย์โฮได้โทรหาเหลียงอันชี สอบถามเหลียงอันชีเกี่ยวกับผลลัพธ์การตัดสินใจของเธอ เหลียงอันชีได้ถามเขาว่า ที่คุณคิดอย่างนี้กับฉัน มันจะยั่งยืนใช่ไหม สแตนลีย์โฮพูดกับเธออย่างจริงใจทางโทรศัพท์ว่า คุณคือรักสุดท้ายของผม เมื่อได้ยินประโยคนี้แล้ว เหลียงอันชีจึงตอบตกลงเขา ในเดือนกันยายนปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สแตนลีย์โฮได้ซื้อบ้านเดี่ยวบังกะโลที่ถนนหมู่บ้านโซซาน เลขที่ ยี่สิบหก ให้กับเหลียงอันชี และได้เปิดเผยความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ เหลียงอันชีจึงกลายเป็นภรรยาคนที่สี่ของเขา เธอให้กำเนิดบุตรชายสามคน และบุตรสาวอีกสองคนให้กับเขา ทั้งเหลียงอันชีและสแตนลีย์โฮ ก็ต่างดิ้นรนผันตัวเองจากระดับล่าง แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าสแตนลีย์โฮแล้ว เธอกลับเป็นนกน้อยที่ต้องการการคุ้มครอง แต่ทว่าเธอก็ไม่ใช่แม่บ้านที่โง่เขลาเบาปัญญา ปัจจุบันเธอเป็นประธานร่วมของบริษัทผู้ถือหุ้นการพนันของมาเก๊า และเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งมาเก๊า เหลียงอันชีเริ่มต้นจากร้านน้ำชาในธุรกิจจัดเลี้ยง ขยายสู่ธุรกิจประเภทต่างๆ เช่น ซาวน่า กอล์ฟ หลักทรัพย์ และอีกหลายธุรกิจ เธอในวัย ห้าสิบ ปี ยังคงเป็นผู้นำที่โดดเด่นในด้านธุรกิจและการเมือง แน่นอนว่า นอกจากภรรยาที่แต่งงานอย่างเป็นทางการเหล่านี้แล้ว สแตนลีย์โฮยังเคยมีความสัมพันธ์กับภรรยาคนปัจจุบัน ของดาราศิลปะการต่อสู้เจ็ตลี ที่ชื่อหลี่จื้ออีกด้วย ในขณะที่ประชาชนต่างคิดว่า หลี่จื้อจะกลายเป็นภรรยาคนที่ห้าของเขานั้น เธอกลับถอยจากสนามนี้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก และส่วนใหญ่คาดเดาว่า หลี่จื้อถูกภรรยาของสแตนลีย์โฮข่มขู่ อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าสแตนลีย์โฮก็ไม่ได้รักหลี่จื้อจริง มิฉะนั้นทำไมเขาไม่ออกหน้ามาปกป้องเธอล่ะ เดิมทีทุกคนได้ลืมความสัมพันธ์ของหลี่จื้อและสแตนลีย์โฮไปแล้ว แต่เพราะการเสียชีวิตกระทันหันของสแตนลีย์โฮในปีที่แล้วนั้น จู่ๆก็มีลูกชายตัวน้อยปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน ทำให้ทุกคนต่างเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าภรรยาคนที่สี่เหลียงอันชีจะได้ออกเอกสารอ้างว่าเป็นลูกชายของเธอที่เกิดจากสแตนลีย์โฮแล้วก็ตาม แต่ผู้คนจำนวนไม่น้อยยังคงคิดว่า หากคำนวณจากอายุของเด็กน้อยแล้ว แม่ของเขาอาจจะเป็นหลี่จื้อก็เป็นไปได้ ซึ่งปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เด็กน้อยได้เกิดนั้น บังเอิญเป็นปีที่หลี่จื้อและสแตนลีย์โฮได้รู้จักกันที่งานเต้นรำ และมีความสัมพันธ์กันในช่วงเวลานั้นพอดี อย่างไรก็ตาม ถึงไม่มีหลี่จื้อ ก็ยังมีดาราหญิงคนอื่นๆ ที่สแตนลีย์โฮเคยชื่นชอบ หลังจากผ่านเรื่องของหลี่จื้อแล้ว สแตนลีย์โฮก็เกิดชอบดาราหญิงกวงเหมยวินขึ้นมาอีก กวงเหมยวินมีความเป็นไปได้สูง ที่จะกลายเป็นภรรยาคนที่ห้าของสแตนลีย์โฮ เมื่อมีข่าวแบบนี้ออกไป ก็สร้างความร้อนใจให้กับบรรดาภรรยาของสแตนลีย์โฮเป็นอย่างยิ่ง กวงเหมยวินไม่สนใจที่จะร่วมเป็นทีมเดียวกับพวกหล่อน เธอตอบปฏิเสธสแตนลีย์โฮไปอย่างตรงๆว่า เธอไม่สามารถแชร์ความรู้สึกกับคนอื่นได้ ไม่อยากและไม่ต้องการที่จะไปแย่งชิงกับใคร นอกจากหลี่จื้อกับก้วงเหมยวินแล้ว สแตนลีย์โฮยังได้เป็นข่าวกับดาราหญิงเดโบราอีกด้วย แต่เขาก็ยอมรับในความเพลย์บอยของตัวเอง เขาเคยพูดว่า ในชีวิตของผม ขอเพียงเป็นผู้หญิงที่ผมชอบ ไม่มีคนไหนที่ตามจีบไม่สำเร็จ แต่ในทางเดียวกัน ผมก็ไม่รู้ว่าจะสลัดพวกเธอทิ้งอย่างไร ในปีคศสองพันเจ็ด สแตนลีย์โฮในวัย แปดสิบหก ปี มีอาการบาดเจ็บภายในเนื่องจากอาการท้องผูก ดังนั้นภรรยาคนที่สามเฉินหวานเจิน จึงได้ส่งพยาบาลส่วนตัวที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีไปดูแลสแตนลีย์โฮ พยาบาลส่วนตัวคนนี้ได้ดูแลสแตนลีย์โฮเป็นเวลาสองเดือน แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไป เธอที่ปกติจะแต่งตัวธรรมดา ก็เริ่มใส่เสื้อผ้าที่มีระดับมากขึ้น กระเป๋าถือก็เป็นแบรนด์เนมมือหนึ่ง สแตนลีย์โฮก็พาเธอออกงานด้วยเป็นประจำ ภรรยาคนที่สี่เหลียงอันชี ได้พบความสัมพันธ์ที่ผิดปกติของสแตนลีย์โฮและพยาบาลส่วนตัวของเขา เธอจึงขอร้องให้สแตนลีย์โฮไล่พยาบาลส่วนตัวคนนี้ออกไป แต่สแตนลีย์โฮกลับรู้สึกทำใจไม่ได้ มีอยู่วันหนึ่ง เหลียงอันชีเมื่อได้เห็นพยาบาลส่วนตัวกำลังนวดให้กับสแตนลีย์โฮอยู่นั้น ก็ได้เข้าไปด่าทอพยาบาลส่วนตัวคนนั้นทันที แต่สแตนลีย์โฮกลับออกหน้าปกป้องพยาบาลสาว และยังสั่งให้เหลียงอันชีหุบปาก เมื่อเห็นว่าสแตนลีย์โฮได้หลงไหลพยาบาลสาวเป็นอย่างมาก เหลียงอันชีจึงได้ร่วมมือกับภรรยาคนที่สาม เฉินหวานเจินให้ไล่พยาบาลส่วนตัวคนนั้นออกไป การที่เหลียงอันชีจะขับไล่พยาบาลส่วนตัวออกไปนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หลังจากตามสืบ เธอพบว่าพยาบาลส่วนตัวคนนี้ เธอมีแฟนอยู่แล้วที่คบหากันมานานหลายปี เดิมทีเหลียงอันชีคิดว่าถ้านำเรื่องนี้ไปบอกกับสแตนลีย์โฮ เขาจะเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของพยาบาลส่วนตัวคนนี้ทันที แต่สแตนลีย์โฮไม่เชื่อเธอ เขากลับเลือกเชื่อพยาบาลสาวคนนั้นมากกว่า เพื่อเป็นการปลอบโยนจิตใจของพยาบาลสาว สแตนลีย์โฮยังได้มอบคฤหาสน์มูลค่า สามสิบ ล้านให้เธอด้วย อย่างไรก็ตาม สุดท้ายพยาบาลสาวก็ได้แยกทางกับสแตนลีย์โฮอยู่ดี ในเดือนกรกฎาคมปีคศสองพันเก้า สแตนลีย์โฮป่วยหนักจนนอนโรงพยาบาล เหลียงอันชีและเฉินวานเจินไม่อนุญาตให้พยาบาลส่วนตัวมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล พยาบาลสาวไม่เคยไปเยี่ยมสแตนลีย์โฮที่โรงพยาบาลเลยสักครั้ง และสองเดือนให้หลังที่สแตนลีย์โฮได้นอนอยู่โรงพยาบาล เธอก็ได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มรักแรกของเธอ หลังจากที่ได้ขับไล่พยาบาลสาวออกไปแล้ว เหล่าบรรดาภรรยาของสแตนลีย์โฮก็ได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้ พวกเธอไม่เคยรับสมัครพยาบาลส่วนตัวที่เป็นสาวโสดมาดูแลสแตนลีย์โฮอีกเลย หลังจากนี้ก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนสามารถมานั่งแท่นภรรยาคนที่ห้าของราชาคาสิโนได้อีกเลย แต่สิ่งที่สแตนลีย์โฮคาดไม่ถึงก็คือ ตอนที่แต่งภรรยาเข้ามานั้นเขามีความสุขมากๆ แต่บั้นปลายชีวิตเขากลับรู้สึกทุกข์ทรมาน ในปีคศสองพันสี่ หลังจากภรรยาใหญ่หลีวานว่าได้เสียชีวิตลง เขาพยายามรักษาสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างภรรยาคนที่สอง ภรรยาคนที่สาม และภรรยาคนที่สี่ให้เท่าเทียมกัน สแตนลีย์โฮเข้ารับการรักษาโรงพยาบาล เนื่องจากโรคหลอดเลือดสมองในปีคศสองพันเก้า หลานชงอิง เฉินหว่านเจิน และเหลียงอันชีก็ได้เริ่มต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงสมบัติ ซึ่งทำให้สแตนลีย์โฮเจ็บปวดทั้งกายและใจ แต่การต่อสู้เพื่อแย่งชิงสมบัติยังไม่จบ เพื่อแย่งชิงทรัพย์สินที่เขาเหลืออยู่ในมือ ลูกๆของเหล่าบรรดาภรรยาของเขาก็เร่งการแต่งงานและการมีบุตร ในบรรดาพวกเขาเหล่านี้ ลูกชายของภรรยาคนที่สี่เหลียงอันชีได้นำหน้าไปก่อน เนื่องจากลูกสะใภ้ของเธอได้ให้กำเนิดลูกชายคนโตให้กับสแตนลีย์โฮ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปีคศสองพันสิบเก้า ตอนนี้สแตนลีย์โฮได้จบชีวิตในตำนานของเขาลงแล้ว ส่วนการต่อสู้เพื่อแย่งชิงทรัพย์สมบัติของเขา เกี่ยวกับเหล่าบรรดาภรรยาของเขา และเรื่องราวของลูกๆของเขายังอีกยาวไกล ในความเป็นจริงแล้ว บทสรุปเรื่องราวความรักในชีวิตของสแตนลีย์โฮ นอกเหนือภรรยาคนที่สองหลานชงอิงแล้วนั้น ก็ไม่มีภรรยาคนใดที่สามารถทำให้สแตนลีย์โฮอยู่เคียงข้างได้หลายสิบปี แม้แต่ภรรยาคนแรกลีวานวา ที่ได้ชื่อว่าเป็นสาวงามอันดับหนึ่งในมาเก๊า ในขณะที่เราสงสารลีวานวานั้น เป็นการยากที่เราจะมั่นใจได้ว่า ตลอดชีวิตของสแตนลีย์โฮนั้น เขาเคยพบกับรักแท้หรือไม่ เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ได้ที่ด้าน